ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมใดก็ตาม เราควรจะทำความเข้าใจโลกของเกมนั้นซะก่อน สวัสดีครับผมนายจืด และในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโลกของ Elden Ring เรื่องราวของเกม Elden Ring เกิดขึ้นในดินแดนที่มีชื่อว่า The Land Between เมืองแห่งนี้มีต้นไม้ที่ชื่อ Earth Tree ต้นไม้สีทองต้นใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางดินแดน ว่ากันว่าต้นไม้แห่งนี้คือแหล่งกำเนิดพลังอันยิ่งใหญ่ของ Elden Ring ราชินีมาริกาผู้ปกครองดินแดน The Land Between เธอได้รับพรให้มีชีวิตเป็นนิรันดร์ ซึ่งเชื่อกันว่าพรนี้เป็นพลังที่รับมาโดยตรงจาก Elden Ring พลังของ Elden Ring ในตัวเธอนั้นถูกส่งต่อให้กับลูกของเธอทั้งหก ซึ่งทำให้ลูกของเธอนั้นอยู่ในสถานะกึ่งเทพเจ้าหรือ Demigod ดังนั้นแล้วลูกๆของเธอจึงต่างมีชื่อขึ้นต้นด้วย God ไม่เพียงแต่เฉพาะลูกๆของเธอ ชาวเมืองที่อาศัยอยู่ใน The Land Between ก็เป็นผู้ที่ได้รับพรจาก Earth Tree เช่นกัน โดยผู้ที่ได้รับพรเหล่านี้จะมีแสงสีทองออกมาจากดวงตาของพวกเขา แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถรักษาพลังนี้ไว้ได้ และเมื่อใดที่แสงสีทองในดวงตาของพวกเขาจางหายไป พวกเขาจะถูกตราหน้าว่าเป็น The Tarnished อันหมายถึงผู้มัวหมอง และถูกขับออกจากดินแดนไปในที่สุด จุดเริ่มต้นของเรื่องราวในเกมนี้เกิดขึ้นเมื่อ Elden Ring ถูกทำให้แตกออก พลังเหล่านี้กระจัดกระจายออกเป็นส่วนๆ ทั้งเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ในส่วนที่เป็นผลึกขนาดใหญ่และมีพลังอันมหาศาลนั้น จะถูกเรียกว่า The Great Rune The Great Rune แต่ละส่วนถูกถือครองด้วยเหล่าลูกๆของราชินีมาริกา โดยผู้ที่ถือครอง The Great Rune เหล่านี้จะได้รับพลังอันมหาศาลมาไว้ในครอบครอง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียสติในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ความวุ่นวายเริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อ Godwyn the Golden ลูกของราชินีมาริกะถูกสังหาร และ The Great Rune ที่ชื่อ Dead Rune ได้ถูกขโมยหายไป และด้วยเหตุนี้จึงทำให้ The Land Between เต็มไปด้วยเหล่า Undead เนื่องจากพลังของ The Great Rune ที่หายไป หลังจากเหตุการณ์นั้น ราชินีมาริกาก็ได้หายตัวไป และไฟสงครามก็ได้ปะทุขึ้นบนดินแดนแห่งนี้ เหล่าลูกๆของราชินีมาริกาทั้งหกก็ได้เริ่มทำสงครามกันเอง เพื่อแย่งชิงพลังของ The Great Rune และครอบครองความเป็นใหญ่เหนือดินแดน The Land Between แห่งนี้ ไม่เพียงแต่ demigod ทั้งหกที่สนใจพลังอันมหาศาลเหล่านี้ ตามตำนานกล่าวไว้ว่า หากผู้ใดสามารถรวบรวมพลังที่แตกสลายเหล่านั้นกลับมาได้ ผู้นั้นจะได้รับพลังเป็น Elden Lord นั่นจึงเป็นการเชื้อเชิญให้เหล่า Detranish ผู้ถูกขับออกจากเมือง ได้ย้อนกลับมาตามลำแสงสีทอง ที่นำทางพวกเขามาเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่เหนือดินแดน The Land Between และในเกมนี้เราก็จะได้สวมบทบาทเป็นเหล่า Detranish ผู้แสวงหาพลังอันยิ่งใหญ่เหล่านี้นี่เอง เอาละครับ หลายคนที่เป็นแฟนเกมซีรีส์ Dark Souls ฟังมาจนถึงประมาณนี้ก็คงจะรู้สึกคุ้นๆนะครับว่าทำไมเนื้อเรื่องมันช่างดูคล้ายกับ Dark Souls ขนาดนี้ และใช่ครับ ผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แต่นอกจาก Dark Souls แล้ว ผมก็รู้สึกได้ถึงความเป็น The Lord of the Ring อยู่ด้วย ผมจึงคาดว่าเนื้อเรื่องหลักๆของเกมนี้ก็คงจะเป็นการเอาสองเรื่องนี้มาปั่นรวมกัน ส่วนตัว gameplay ก็อาจจะแต่งกลิ่น Open World แบบ The Elder Scrolls ลงไปนิดนึง แต่สำหรับผมแล้วเกมที่มีคุณมิยาสกิเป็นผู้กำกับเนี่ย ความสนุกของเนื้อเรื่องมันจะอยู่ตรงที่ lore ต่างๆ และการเอาเนื้อเรื่องแต่ละส่วนมาจับต้นชนปลายกันแบบที่เราต้องหาความเชื่อมโยงกันเอาเอง เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้จึงเป็นแค่การเกริ่นนำเรื่องราวของ The Land Between เท่านั้น ซึ่งในระหว่างคลิปผมก็ได้แปะข้อสังเกตและข้อสงสัยต่างๆของผมเอาไว้แล้ว แต่มันก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ชวนให้ผมหาคำตอบเช่น The Storyteller กับ Melina เธอคือคนเดียวกันไหม หรือเรื่องแขนของเกมนี้ที่มันดูจะทำหน้าที่คล้ายกับดวงตาในเกม Bloodborne หรือเปล่า ที่ยิ่งสะสมมากพลังก็ยิ่งมาก เพราะใน trailer หลายๆตัวที่เราได้เห็นเนี่ย แขนจะถูกเอาไปใช้งานในหลากหลายรูปแบบ ส่วนเรื่องที่น่าสงสัยที่สุดใน Storyteller มาตัวนี้รับน้ำหนักได้กี่โลวะ แล้วก็อ้อผมยังไม่ได้ฟันธงนะครับว่า Elden Ring เนี่ยมันจะเป็นแหวนจริงๆหรือเปล่า ถึงมันจะมีชื่อว่าแหวนก็ตาม และนั่นก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ต้องมาค้นหากันต่อหลังจากตัวเกมได้เปิดให้เราเล่นแล้วนะครับ ใครที่สนใจเรื่องราวของเกมนี้ และพร้อมจะทำความเข้าใจโลกของดินแดน The Land Between ก็กดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะครับ คิดว่ายังไงผมคงทำคลิปเล่าเรื่องเรื่องราวของเกมนี้ออกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนั้นผมคงต้องลองคิดวิธีการเล่ามาก่อนนะครับ ยิ่งเป็นเกมแบบ Open World แบบนี้แล้ว ผมอาจจะแยกเรื่องราวเป็นส่วนๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าผมจะพยายามทำความเข้าใจกับมันและเล่าออกมาให้รู้เรื่องแล้วกันนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบลงที่ตรงนี้ก่อน พบกับคลิปถัดไปได้เมื่อมันพร้อมที่จะลง ส่วนในคลิปนี้ผมนายจืด ขอสวัสดี ส่วนในท้ายคลิปนี้ผมขอถามเป็นความเห็นหน่อยแล้วกันนะครับว่าอยากให้ผมเล่าเรื่องราวของเกม Elden Ring นี้ในน้ำเสียงแบบตอนต้นคลิป หรือว่าในน้ำเสียงแบบตอนช่วงท้ายๆคลิปดี คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณครับ